สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้ก็สิพามา ถึงฤดูกาลแล้วครับ ฤดูกาลปลูกกะหล่ำปลีครับ <coughs> เริ่มปลูกแล้วครับช่วงนี้ อาศัยว่าสิได้ขายใส่กับไอ้ช่วงปีใหม่พอดีครับ นี่ครับ ลมหนาวเข้ามาเลยพี่น้อง <coughs> บ่ได้อัปโดนแข่งคลิปสิลง YouTube <coughs> ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มานะครับ ถามไถ่กันเรื่องการปลูกผักปลูกหญ้า นี่ครับกำลังเริ่มปลูกครับกำลังเล่น ปลูกแปลง ก็ประมาณนี้นะครับระยะห่างของกะหล่ำครับยับเข้าอีกครับปีนี้ ว่าจะให้มันทีลงเพราะปีกายมันจะหัวใหญ่โพด นี่ กะหล่ำ เราก็ไถ สองเทื่อแล้วครับ ไถไปก็ขาดแล้วก็ปลูกเลยครับ จัก อาทิตย์สองอาทิตย์มันติดเดี๋ยวเราก็เอาฝุ่นขี้ไก่มาใส่ครับ ใส่ขี้ไก่ หาเบิ่งหนอกเบิ่งหนอนมันแหละครับ <coughs> ปีนี้เอาลงนี่ก่อนครับลงนี่ ประมาณ1,000 2,000ต้นครับแดดนี่เด้อครับหย่อนแสง แล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วเขาจะลงกันหน้าต่อครับ เขาก็พอ15เบี้ยมันจากใหญ่ไปโพดอยู่ครับ มองหันมันฝนตก ฝนตกบ่เศร้าต่อเนื่อง <coughs> ประมาณนี้นะครับ ปีนี้ว่าสิปลูกหลายกว่าปีกาย กะหล่ำ เบี้ยมันใหญ่ <laughs> มันโยง ปลูก หลังพอได้ขายหลังฤดูเก็บเกี่ยวเฮาหลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออก <coughs> อากาศเปลี่ยนครับลมหนาวกำลังมาครับพี่น้อง ปลูกนี้แล้วก็ ปลูกนี้แล้ว ปลูกนี้แล้วก็กินข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็ มาลงนี่ต่อครับ ผู้ใดติดตามผมมาโดนๆก็สิรู้จักอยู่ดอกว่า หม้องนี้ผมก็ปลูกปีกายก็ได้หลายเติบอยู่ครับ เป็นข้าวกข15เลยครับกำลังเหลือง เหลืองกล้วยเพิ่นเอิ้นเดี๋ยวก็ได้เกี่ยวแหละบ่โดนครับ <coughs> เบี้ยนี่ เบี้ยกะหล่ำนี่กาไว้ประมาณได้เดือนกว่าๆ ครับ เพราะว่าช่วงว่างหั้นนี่ฝนตกแฮง มันพอปลูกโดนนั่นล่ะ ผมก็ปลูกไปแล้วรอบหนึ่ง มันบ่ได้ ฝนตกแฮง เพิ่นบ่มักน้ำแฮงครับ มักซุ่มๆ ส่ำหนึ่งก็พอ เปียกๆ แห้งๆ ก็บ่ได้ เบิ่งได้หดได้เลยครับ หดบ่เปียกเด้ <laughs> หยอดเอา หยอดน้ำหดเอาครับ นี่ เบี้ยเพิ่น เบี้ยกะหล่ำ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เบี้ยกะหล่ำครับ มันยาวแฮง อยู่ข้างบ้านทางพุ้นก็มีอีก ผมบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่ง หลายอยู่เด้ หลายหลาย <coughs> นี่ก็ถือว่าเป็น Ep1 เนาะ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ก็ฝากกดติดตามนำแหน่ ช่องน้อยๆ ช่องเกษตร วิถีชีวิตแบบบ้านๆ แบบบ้านนอกเฮา เฮ็ดงานไปนำ เฮ็ดนาไปนำ เฮ็ดสวนไปนำครับ เฮ็ดสวนกะบ่ได้เฮ็ดผู้เดียวดอกครับ พ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดนำ เฮ็ดนำกัน พอได้ใช้ นี่ เฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้ดอกครับ เฮ็ดได้หลายอย่าง ตัวพู้นเป็นข้าวเหนียวครับ ตัวพู้นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเขา กข กข 6 กข 6 เตี้ยเพิ่นว่า <coughs> พื้นที่นี่ก็ประมาณ งานกว่าๆ ก็สิได้อยู่ประมาณ 1,000 ต้นนี่แหละครับ 1,000 2,000 2,000 ต้น 1,000 2,000 เบี้ย ทำไมเฮาได้ตัดอีหลีก็สิได้อยู่ประมาณ 700-800 หัวครับ เพราะมันบ่ได้เบิดดอก ลางหัวมันก็หักเนาะ หักนี่ คันยอด <coughs> นี่เพิ่นหักนี่บ่โป่งเลยครับบาดนี้ คันเพิ่นได้หักแล้วมันก็สิบ่เป็นหัวนะ มันเป็นอยู่ มันสิเป็นหัวน้อยๆ คล้ายๆ ขนายมันขอรอแคแลนะครับ นี่ยอดจังซี่มันหักนี่ รักษายอดนี้ไว้ อย่าให้หนอนลง นี่ครับ คันหนอนเพิ่น คันหนอนได้ลง ได้เจาะ ได้กัด ได้กัดหนีไปปั๊บ เพิ่นก็สิโป่งใหม่ โป่งใหม่อยู่ครับ แต่ว่ามันสิเป็นหลายหน่อ หลายหัว หลายยอด พอหลายยอดมันก็เป็นหลายหัว แล้วบัดหัวมันหัวน้อยๆ หัวท้ออย่างนี้ครับ <laughs> ถึง <coughs> คล้ายๆ กับไหนมันครับ เดี๋ยวมันก็ดอนก็ได้ขายกันละ เพิ่นเฮ็ดราดหน้า ราดหน้ายอดผักเนาะ นี่ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ กำลังเริ่มปลูก กะเว็นก็ปลูกบ่ได้ ปลูกยามมื้อแลง มันแดด ปลูกยามมื้อแลงช่วง 4-5 โมงก็ปลูกครับ นี่แถวหนึ่งก็ประมาณ คลองหนึ่งประมาณ 60 ต้นต่อคลอง 50-60 ต้นต่อคลองครับ 50-60 ต่อคลอง ทีแรกว่าสิใช้สปริงเกอร์แหละครับ ทุนบ่หลาย <laughs> หดเอานี่ล่ะ ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ครับ เป็น Ep1 ของการปลูกกะหล่ำของปี 66 เนาะ เดี๋ยวผมสิอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆ มันใหญ่ส่ำใด พี่น้องท่านใดสนใจอยากปลูกนำก็ให้คำปรึกษาได้ครับ ให้คำปรึกษาได้ ให้คำปรึกษาได้อยู่ ผมก็ฮู้ได้ประมาณนึงนี่ล่ะ วิธีการดูแลรักษา อยากปลูก อยากเฮ็ดแนวใดก็บอกครับ อยากปลูกนำ อยากฮู้วิธี อยากเฮ็ดจั่งใด ใส่ปุ๋ยแนวใด ใส่ฝุ่นแนวใดก็บอก ก็ถามกันก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ฮู้จังหวะ บ่ถืก ปุ๋ยไปเหี่ยใส่ยอด มันก็ลวก ก็ไหม้ ก็เหี่ยว นั่นนะครับ ขี้ไก่ใส่ตอนใด เนี่ย <coughs> ตัวนี้เป็นขี้ไก่นะครับ ตัวนี้มันปลูกก่อนหลายมื้อแล้ว ค่อยปลูกไปครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้จ้างไผนะ เฮ็ด ผู้ใดมีแปลงที่เล็กๆก็พอปลูก เฮาส่งร้านเนื้อย่างก็ได้ ตลาดนำบ้านเฮาก็ได้ ไผอยู่ใกล้ตลาด หรือพ่อค้าเพิ่นก็มารับเอาก็มีครับ <coughs> ก็บ่ยาก หม่องขายนั่น ขายง่ายอยู่ ว่าแต่มีผัก เพราะซุมื้อนี้คนเพิ่นบ่ค่อยปลูกปานใดนะ แถวนี้ แถวผมนี่ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ ช่องวิถีชีวิตแบบบ้านเฮา บ้านนอกเฮา หาอยู่หากินแบบธรรมชาตินี่แหละครับ อยู่ตามหาปรับตัวตามฤดูกาล หน้าแล้งเฮาก็เกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็ปลูกผักปลูกหญ้า หาตึกแหตึกปูตึกปลากิน เฮ็ดงานไปนำ <coughs> ตามเศรษฐกิจเพิ่นเนาะ เลี้ยงงอกเลี้ยงงัวไปนำ ปลูกผักขายไปนำ ปลูกบักถั่วบักแตงขาย โอเคแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ